เปลี่ยนรถจากที่บางซื่อด้วยนะครับ รถเร็วกันตังจะมาเปลี่ยนรถจากที่บางซื่อรอให้รถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะขึ้นหรือลงจากรถ ออกห่างจากชาน4รถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะเข้าเทียบ
ขบวนรถนำเที่ยวที่ 926 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพนะครับ ฮิตาชิ 4518 ทำขบวนนะ
รอให้รถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับรอให้รถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักหยุดนิ่งก่อนนะครับ ผู้โดยสารจะเดินทางไปมาชาน2หรือชะโงกที่สาวเข้าชาน2นะครับ ขณะนี้รถเร็วกันตัง167กำลังจะนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่2วันนี้รถเร็วกันตังเที่ยวนี้จะต้องมาเปลี่ยนรถจากดีเซลด้วยนะครับรอให้รถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะขึ้นรถ
วันนี้พ่วงรถ JR มา 9คันนะครับ
โปรดทราบที่ชุมทางบางซื่อก่อนลงจากรถสิ่งของและสัมภาระนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ
คันท้ายเป็น รถ JR ตู้ปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ
ชานชาลาที่4รถ